High Dog Talent การแข่งขันแสดงความสามารถน้องหมาครั้งแรกในประเทศ การแข่งขันของน้องหมาที่จะมาโชว์ความสามารถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเห่าดัง นั่งรอได้นาน ร้องเพลง อ้วนไม่มีใครเท่า ไม่ว่าน้องหมาของคุณจะมีความสามารถแบบไหน ก็สามารถเข้าแข่งขันได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สี่ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน Facebook Petlover by เจอไฮก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่บูธของเจอไฮในงาน Thailand International Dog Show สองพันสิบเอ็ด ฮห้า และ หก Impact Arena เมืองทองธานี ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง สาม กรกฎาคมนี้นะครับ
ผมมาทีไรนะจะต้องชิม จะได้รู้ว่าที่ผมเคยชิมครั้งแรกเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้ยังมีรสชาติเหมือนกันไหมสำคัญที่สุดต้องดูจากน้องสุนัข
อ๋อค่ะ
ว่าเขาดมแล้วเนี่ยเขารีบกินไหม
อ๋อ
ถ้าเขาดมแล้วรีบกิน กลิ่นก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเขาดมแล้วเขาปฏิเสธแสดงว่ากลิ่นเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลง เอาเธอหยิบเลยจะได้ขายดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาอันสำคัญมากๆเลยนะคะที่ลูกโป่งเนี่ยจะประกาศถึงผู้โชคดีนะคะที่ตอบคำถามเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าที่ถามกันไปว่าน้องข้าวปั้นนะคะหรือว่าน้องสมหวังดาราหนุ่มสุดฮอตของเราเนี่ยนะคะเขาแสดงละครเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ผู้ที่ตอบคำถามถูกนะคะแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะคะนี่ค่ะเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะรับไปเลยนะคะจำได้นะคะสี่กิกจากบัฟฟาโลค่ะมอบไปเลยค่ะ ค่ะแหมก็ทำงานเดินเมื่อยล้ากันมาตลอดเวลาแล้วเนี่ยลูกโป่งก็รู้สึกว่าต้องหาอะไรที่ผ่อนคลายแล้วก็สบายๆบ้างนะคะโดยการที่ไปฟังนักร้องเสียงคุณภาพอีกคนนึงนะคะซึ่งเขาเนี่ยได้รับความนิยมมากนะคะติดหกคนสุดท้ายนะคะของรายการที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากก็คือ Thailand Got Talent นะคะไปฟังน้องเบลกันเลยดีกว่าค่ะ